ครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับผม นี่ครับ ดาวแพร่จัดเชลยหนึ่งแต้มครับ วันนี้มาต่อดินเนาะช่วงนี้ ดูครับต่อดิน บ่ได้มาตัวทีมงานมาคนเดียว ก็เอาดาวแพร่มาฝึกนะครับ ก็ได้เชลยไปทำตัวเนาะเป็น นกขูเก่งๆเลยนะครับผม นี่ครับ หมายก็ข้างทุ่งข้างนาตามหมู่คันนาข้าง ถนนเนาะถนนเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็หาที่ต่อยากครับผมต่อดินเนาะ ก็จะต่อพันเนี่ยต่ออะไรตัวทีมงานเนาะ ไปกับทีมงานไปกับอะไรเล่นไปเรื่อยเนาะชมในคลิปนะครับผมว่าตัวนี้จะประมาณไหนเนาะ ว่าจะเก่งจะดุจะอะไรอย่างประมาณไหนนะครับผมโอเคครับ ชมคลิปกันครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ กว่าจะลงครับ เดินข้างถนนตั้งนานนะครับผม ผมก็ได้แยงดูไกลๆ ปู้น บินปู้น พุบๆ บ่รอดครับแบบนี้ ไปชมเชลยกันเนาะ ผมมีเงิน โอ้ แบบนี้ลงไปหมดเลย ตายละ ตกน้ำ คุ้มทางกันเนี่ย โอ้ บ่เป็นหยัง มันกันน้ำอยู่แล้ว ลืมไป เก็บก่อน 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 อื้อหือ ตกน้ำ จ๋ำกันดู ครับ ไปแก้ขุนหมด ดูครับ ขุนซิ่งติดตรงไหน ขุนซิ่งนี่ผมเล่นแค่ 13 ลักนะครับผม โอ้ ดูกันชัดๆ การติดของขุนซิ่ง ดูเมียนายสายโม่ ไม่ได้เล่นนานนะครับผม น่ะ มันถ้ากลัวหน้ากากผมครับผม ยังเล่นอยู่ นกมันบ่เล่นมันก็บ่ลงอ่ะ เพราะว่ามันต้องเล่นอ่ะ นี่ การติด บ่โฟกัสครับ บดๆ มืดๆ ครับ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวบด ส่วนมากจะบดกับฝนครับผม นี่ครับผม อากาศเริ่มอันนี้แล้วเนาะ นี่ ติดนิ้วเลยดู อู้ บ่ธรรมดา แล้วก็นกตัวนี้ดีเด้อ คูเก่ง เป็นนกเสียงกลาง เครื่องเครื่อง เครื่องเครื่อง คือ <laughs> อ่ะ บ่โฟกัส นกตัวนี้ก็ดีเด้อ บ่ธรรมดา เป็นนกเสียงกลาง คูเก่งครับผม นกตัวนี้ คูเก่ง นี่นกป่าของแท้ ดูครับ ละแวก หาที่ใส่ยากครับผมนี่ ต้องหาใส่แถวคะนงคะนานี่ครับผม ตี้แต๊เฮาใส่หั้นก็ได้นะ จัดงามนะ เป็นเนินสูงจัดเนาะ บ่ใส่ อู้ย มา โอเคครับ ส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อคุณจะบ่พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปครับ คลิปต่อนกเขาใหญ่กับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ วันนี้ก็ต่อดินเนาะ โอเคครับ แน่นอน หวานจวก
ในดินแดนพื้นเมืองแพร่ มีพวกเราคนต่อนก นกเขาใหญ่สายป่าเมืองแพร่ นั้นชื่อเสียงโด่งดังในป่าเมืองแพร่เรา เก่งคนเมืองแพร่พราว พวกพ้องทีมงานเมียนาย เรียกกันติดหูว่าสายโม้ โม้ได้โม้ดี